บรรยากาศภูเขาครับ ตะเว็นใกล้ตกดินยามแลง
ตัดอ้อยครับ ตัดอ้อย
พี่น้องมาแต่ตัดอ้อยครับ บ่มีหม่องนั่งเลยครับ มีแต่หม่องยืน หม่องนอนก็อย่าไปคิดครับ เต็มเลียดเลียด
ยืนนอนด้วย
โอ้ย เต็มฮอดท้าย มาแต่ตัดอ้อยครับ เอา สู้ๆ ให้กำลังใจ ได้ออกกำลังกายละ เมือแล้วครับ ได้กับข้าวกับน้ำ เพิ่นก็เตรียมตัวเมือครับ บ้านเพิ่น สู้ทำมาหากินครับ ไปเช้าแลงเมือ แม่นเบิดบ่นี่ ไปตัดอ้อยเมืองอัน
เก่า
เมืองเก่า โอ้ ไปเบิดเลยครับ เพิ่นไปตัดอ้อยมาเด้อครับ เขาเผาอยู่ว่าจังตัด ตัดเลยบ่
ตัดเลย
บ่ได้เผาก่อนบ่ ตัดเลย สดๆ เลยครับ มาแต่ตัดอ้อย หมานหมานหมาน แม่นหมดเลย สบายดี
อ๋อ สบายดี
เขาตัดอ้อยรายวันเท่าไหร่
วันละแสน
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 แม่น
แต่ว่าตัดไปนอนไปนี่บ่ วันละแสน
บ่แล้ว
บ่แล้ว <laughs> เจ้าก็นอนไปนี่ติ ตัดไปแล้วก็นอนไปนำ
บ่ได้นอนนั่นแหละ
บ่ได้พักได้บ่ วันละแสนนี่
พัก พัก
โอ้ วันละแสนเนาะ แสนก็ 153 54 บาทนะครับ แต่เป็นเงินไทย เอา สู้ไปครับ ซ้ำมีแนวเฮ็ด ไผก็บ่มีแนวเฮ็ด เพิ่นว่าทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ฝาเฮือนดีผู้ลี้อยู่ ทุกข์บ่มีแนวกินแลง นอนลี้อยู่บ่เป็น ตะเว็นค่ำค่อยลอยลงครับ พี่น้อง ส่วนเซียน ส่วนเซียนครับ อัตตปือ ลาวใต้ สีสันยามมื้อแลงครับ กับข้าวกับน้ำ ผักสางอ่างหญ้า สินค้าตามฤดูกาล บักกอก บักแตง ข่า หัวสิงไค ผักชี หอย บักทัน โคก พริก เต็ม ยาวพุ้นเด้อครับ เอียดเลียด 5 โมงแลงกว่าๆ ผู้สาวกำลังเลือกบักแตง โอ้ ถ่ายเอาผู้สาวอยู่ดอก โอ้ ได้หม่องถ่ายละ อ๋อ บักแตงกะงาม คนเลือกกะงาม
แม่น
อย่าพาย่างเบิ่งครับ สีสันบรรยากาศยามแลง เมืองอัตตปือ ของอยู่ของกิน ตามที่จะหามาได้ละไป ผักขะแยง หอมๆ จนบ่เหี่ยว ตะเว็นค่ำค่อย ลมบ่สีไหวๆ หรือเข้าหน้าแล้งแล้วจะได้บุนี่ เอ้า บ้านเพิ่นแล้ง บ้านเฮาก็แล้งคือกันล่ะ พริกครับ หัวปี หมากถั่ว ผักไฮ ผักกาดดอก เต็ม มีฮอดยานางครับ หันมาทางพี้ก็เต็มคือกันครับ ผักกะเรา กินกับอะไรก็แซ่บ คันลวก เพิ่นลวกมาเรียบร้อยเลย แม่ค้าครับ แม่ค้าครับ มีฮอดปลาแดก ผมมาบ่ฮู้ว่าเป็นเทื่อที่เท่าใดแล้วครับ แม่ค้าจนจื่อล่ะ ไผบ่จื่อก็ซ่าง ผมจื่อแม่ค้าได้อยู่ ยามมื้อแลงครับ อัตตปือบ้านเฮา เว้าเรื่องของกินนี่ ปู๊ บ่อึด คันมีเงินซื้อ ได้กินเบิดทุกอย่าง ได้กินฮอดช้างพุ้น คันมีเงินซื้อ อาหารป่ามีอยู่เด้อครับ คุลูคิริ ถ่ายค่ำๆ จักหน่อยครับ ข้อยละบ่ถืกกับมัน แค่แนมเห็นข้อยก็ปวดขาแล้ว เว้าเรื่องกระจง แม่นบ่ กระจงบ่แม่ เอิ้นกระจงคือกันอยู่บ่ กระจงคือกัน โตเท่าไหร่แม่ โตละ 300,000 300,000 ก็ประมาณ 400 หน่อยๆ โอ้ ถืกอยู่ครับ บ่แพงปานใดเด้อครับ กระจง ยามมื้อแลงครับ ผู้สนับสนุนครับ ผู้ละถุง สองถุง สามถุง สี่ถุง ผู้ละโตง สองโตง มักผักซื้อผักครับ ของกินขึ้นอยู่กับผู้มักคือเก่า มักปลาซื้อปลา มักแม่ค้าก็ยืนจีบเอาโลด ซ้ำผัวลาวบ่ทันมา แต่ผัวลาวมานี่ก็สิยุ่งยากอีก พอได้ขายบ่แม่ค้า
พอได้ขายอยู่จ้า
มาฮอดกับลูกพุ้นละไป ให้จีบก็จีบ ป้า ป้า บ่ได้ถ่ายได้เทยหยังดอกนี่ แม่ค้าครับ
แม่ค้าที่เอา ถ่ายเอาแต่ปลา
แม่ค้าก็งาม ปลาก็งาม แม่ค้าก็งาม
ใจเด้อค่ะ
มากับบ่าวนายคือเก่า
ซื้อเดียว
โอ้ย เอาเราไปเป็นอันสะใภ้ลงสีเนี่ยนะ โสดอยู่บ่ โสดอยู่บ่
โสด
เราโสดเด้นี่
เจ้าขายปลา
เราขายปลา ปลาผอ ปลานิล
ลงไปไส ลงไปลงมาถ่ายกันเอง
เอาเบิ่งยังไงเราก็งาม
น่ารักได้ น่ารักได้ น่ารักได้
นี่กล้องข่อยงามเหรอ บ่ เรางาม
สวาย
ปลาสวาย โอ้ ถ้าเป็นปลาปึงอยู่หูดำๆ เนาะ
แม่น หูลำๆ อยู่ค่ะ
โอ้
เจ้าบ่เห็นบ่ ลงรถจากช่องเม็กอยู่
แต่ว่าแม่ค้าหูขาวเนาะ ข้าวสารครับ ข้าวขาว ข้าวก็ขาว แม่ค้าก็ขาว ผลไม้พอมีนะครับ บักโม่ รวมไปถึงบักหมี่ลี่อยู่พุ้น ประกันสุกอยู่บ่บักโม่ สุก ทุบได้เท่าใด 20 เอามาหน่อยหนึ่ง ซื้อเรากันนะ เรานั่งเฮิงเหรอ บ่ได้ขาย
แม่ค้าบ่ได้เงิน ดีใจได้เงินของผู้บ่าว
สุกแท้บ่วะ
สุก
บ่
นี่เขาปาดแล้วค่ะ มื้อนี้เขาบ่อยากลงทุนปาด
บ่อยากลงทุน อ้าว เอาสองหน่วย เอาใส่อีกถุงหนึ่ง ติดต้อนผู้สาวนี่ ผู้เฒ่าบ่ได้กินดอก ได้กินแต่ผู้สาว สองหน่วยเท่าใด ข่อยมาดูอยู่ ติดหนี้ คือได้กินแต่ผู้สาวแล้วเนาะบักไม้นะ
ตกใจเบิดว่าเพิ่นอ้าขาออก
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็สิบ่ได้กินดอก ได้กินแต่ผู้สาวแล้วเนาะบักไม้นั่น
โอ้ยธรรมดาแหละเนาะ
ให้เขาจักหน่วยดอก
หน่วยเดียว
อู้
เออ เขาพ่อเราบอกว่าเรามีใจเดียวมันบอกเราต้องให้หน่วยเดียว
เสียไปอมเอาตีหน่วย <laughs> เดียว น้องพรน้องพรตลาดอัตตปือ พอได้เว้าพอได้คุยแล้วนี่ละ สีแรงๆสีคำๆสีมืดๆครับ สีสุนเซียนสุนเซียนบรรยากาศยามมื้อแลงตลาดอัตตปือข้ามห้วยข้ามห้องข้ามหนองมาทั้งพี่ครับ สาวขายผัก เอาลูกนี้เหรอ โอ้ ไข่ ยาย กบผูกแอวหอยกระป๋องครับ เห็ดเพืองเห็ดพาง เห็ดนางฟ้า แม่ค้างามๆ ใส่ยิ้มจักบาทกันนะ โอ้เรายิ้มยิ้มละ แม่ค้าขายเห็ดเรามาคือเก่านะครับ เราไปสองสามตลาดพุ่น ยามมื้อเช้าเราก็อยู่พุ่นไส้เศรษฐาพุ่นยามมื้อแลงเราก็มาตลาดหลักสาม ดูดูรู้รู้เป็นรู้ แม่ค้านี่รู้เป็นรู้จักเอาเงินไปไว้ไส หาอย่างเดียว หน่อไม้สดๆมีเด้อครับตลาดยามแลงอัตตปือพริกหอมผักกะเม็ก เต็ม มีเบิดถามหายังมีเบิดได้กินหมดทุกอย่างคันมีเงินซื้อ บักฮวงสุกกับบ่อึดบักแตงกับบ่อึดบักโม่ก็ได้ เอา เอาสะอ้อยเอาบักมือไว้เจ้านี่ เขาซื้อมาจากฟังหุ่นคำตลาดมาฮอดพี่นี่เอ้า บักโม่ผู้ว่าลงสีฝากมา เซลบักโม่หรือเซลคนนำ เอาว่าสอง เดี๋ยวพายางชมค่ำๆมืดๆจักหน่อยครับตลาด ยามมือแรง เมืองอัตตปือ
มาซื้อปลาสองตัวนี่ยังดีกว่า
ปลายังใหม่ๆครับสดๆตายังเหลี่ยมๆอยู่ ขายยังไงล่ะ
แต่เมื่อวานนี่จะได้ว่าโล70อ่ะ
โล70ปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกปลาคอปลาสู
มีหอดกล้วย ของเจ้าอยู่บ่กล้วย
แม่นพี่บอก
โอ้ยหวีเท่าใด
15,000
ใส่ถุง ใส่ถุงยาง
สั้นก็ว่าจังแม่นคนพี่น้องกัน
เออ แต่ว่า อัตตปือนี่สำเนียงการเว้านี่คือทางอุบลเด้อครับอัตตปือแน่เมืองชัยเศรษฐาแน่สำเนียงเว้านี่คือจังพี่น้องเฮาทางอุบลบ่ล่ะครับเว้าภาษาใกล้เคียงกันสำเนียงบ่เหนือบ่เหนือหยังแข็งๆกระรกปกเปกปลงโปงเปง อีลวดจวดจาดไป บ่มีเหนือบ่มีหยัง เออ เว้ากันง่ายคุยกันง่ายเงินบ่พอติดหนี้ก็ได้
ที่นี่ก็ได้เห็นอ้ายมาเรื่อยๆอยู่ ก็ให้อ้ายมาอีกนาน
เอาล่ะเอาล่ะ มามามา
ใช่อ้าย
ซื้อกล้วยซอยน้องลากัน แต่ว่าย่างเบิ่งตลาดยามแลงอัตตปือครับ แม่ค้าขายส้มนี่งามแฮง
งามแฮง
ดิบก็กินได้
ดิบก็กินได้
ทอดก็กินได้
แม่น
ได้จักโลละแม่ค้า ได้จักโลละ
เออ จ้า หลายโลเติบอยู่
เอามาจ้ำมันกันนะ จักถุงนะ ส้มถุงเท่าใดนะ
5,000
บ่
แม่น
เอามาสี่ถุงแล้วปะ
โอเค
เสือกำลังใจแล้วก่อน ถ่ายแต่เรา เอาเราไปออกภาพขายหลายเทื่อแล้ว จะซื้อว่าจั่งใด
เดือน
ซื้อเดือน
แม่น
ลูกจักคน
ได้ลูกผู้หนึ่ง
ได้ลูกผู้หนึ่ง ผัวผู้หนึ่งเนาะ
ผัวสอง ผัวผู้หนึ่ง
เออ ลูกผู้หนึ่งก็สิผัวผู้หนึ่งล่ะ สิมาสองมาสามนี่ ซื้อส้มปลาซอยเพิ่น ส้มปลาทางพี้แซ่บเด้อครับ ทางลาวใต้เฮานี่ เริ่มค่ำเริ่มมืดจักหน่อยครับ แม่ค้าก็ยังขายยังสู้อยู่ หาทุนหากำไรไปซั่นติ
หาทุน หาทุน
หาห้าหา 10 หาหยองสองหยองสามหยอง ถ้าบ่ได้จักหยองก็มาเพื่ออยู่นี่แล้วยืนหยองอยู่นี่
ขอบใจ ขอบใจ
ยินบ่
ยินบ่
ซอยแหน่นี่ค่ำแล้วจะเมือ
ได้ยินอยู่
อยากกินนมอยู่ในเฮือน
อุ้ย ยังสิมีลูกน้อยหากินนมอีกบ่รุ่นนี้
แม่น
ลูก
มีอยู่จ้ะ
<laughs> แม่เราขายขนม ขายหอยกระป๋อง ป๋องเท่าใด ไล่ทึนล่ะ
ไล่ทึน
เดี๋ยวให้ย่างกันจักหน่อยหนึ่ง อันของขายทั้งพี้ครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา สวะมา ผักน้ำขม ผักกะเม็กอยู่โคกไปขึ้นมา บักแตง ผักขา บักบวบ แม่ค้า สู้แฮงเด้อแม่ค้าอัตตปือนี่ คันบ่ขายก็ไปตัดอ้อยว่าซั่น แต่ขายของนี่ก่อนเนาะ เต็มรถคือกัน ผู้ไปตัดอ้อยก็ได้ เอา ถนัดไผถนัดมัน ของขายเครื่องขาย หลาย อีละ ลุงให้ ว่าจะได้แล้วบ่กล้วย เอาส้มซะนะ เปลี่ยน จะได้กล้วย เอาส้มอ่ะ ลุงให้
ขอบใจ ขอบใจเด้อ
ลุงให้ส้มเด้อ บาดนี้ โดย
เสื้อผ้าโป่งผ้าโป่งในไว้ขายถูกๆ ของสองอัน 5,000
ปุ้ย ปลา พี่น้องข่อย อัตตปือ มาโพด มาโพดเด้ อันนี้ปลาจีนบ่เคิด ปลาจีนเซกองนี่บ่ หรือเลี้ยง ใหญ่เด้อครับ ปลาสวายนี่ 20 โล ปลาจีนนี่ 10 มีแต่ตัวใหญ่ๆ คักๆ โอ้ย ธุรกิจข้าง ยังเหลือหลายครับ มีทั้งแบบเหลี่ยม มีทั้งแบบมน มีทั้งแบบยาว มีทั้งแบบงอเงี่ยว มีทุกแบบ เว้าเรื่องเลื่อยคาง
เจ้านาเขาได้ผัวเขายังติดตามเจ้าอยู่เยอะ
เมียเจ้าเด้อนี่ เมียเจ้าเด้อนี่ ข้อยถ่ายให้เด้อนี่
ผัวเขายังติดตาม
ถ่ายผัวเจ้าละเบิ่ง
ติดตาม ติดตามเมื่อคืนนี้เพิ่นว่า เอ้ย คือเป็นเจ้าเห็นจะได้ ก็ว่าเขาแล่นหนีไปนี่
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ แม่เฒ่า เขาให้บักกล้วย
ให้มันกูกินบ่ แม่นบ่
ให้เจ้า
โดย สาธุเด้อ อย่าเด้อ อยู่ดีมีแฮงลูกเด้อ บุญคุณมันมี
สาธุ สาธุ
ลูกหลานบ้านเฮา
ปันกัน ปันกัน สาธุ
เป็ดเนี่ย
โอ้ย มีแต่เป็ดแม่เบิดบาดนี่
ซื้อเป็ด ซื้อเป็ด
ซื้อเป็ด เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
ไปเลี้ยง ไปเลี้ยง
บ่ นึกว่าไปจุกิน เครื่องยังหลายเลยครับ บักม่วง สาลี่ บักนาว ปลาแห้ง ขิง ข่า แอปเปิ้ล
ไก่แน่
อู้ย ยังอยู่หม่องเก่า ข้อยว่ามันไปใหญ่เบิดแล้ว
ไก่แน่
ไก่ผู้เบิดแล้วครับ ไก่ผู้เบิด เหลือแต่ไก่แม่
ไก่แม่ไก่ผู้คือกัน
มันเป็นไก่ผู้หรือไก่แม่
ไก่ผู้ไก่แม่
โตจักพัน โตจักพัน
โอ้ย โตว่า 10 ปลายพัน
10 ปลายพัน เอามาเอาเด้อพี่น้อง ไก่แม่เบิดเนาะ ไก่แม่เบิด เป็ดแม่เบิดเลย ยังหลายเติบ แม่ค้าก็ได้ มืดก็บ่ทันได้ถอย ยังสู้อยู่ครับ สิเมือก็บ่ได้ กล้วยก็ยังสุกอยู่ ขายอีกค่ำๆ ผู้มาสนับสนุนมืดๆ ก็ยังมีอยู่ครับ ตลาดยามมื้อแลงอัตตปือ ผักงามเด้อครับช่วงนี้ พอมีให้ซื้ออยู่
แกงบ่อายบ่ แกงหวานเด้อ
แกงหวานๆ โลจักพัน
โล 30
เคิ่งโล
10,000 15,000
15,000
โดย
หวานอีหลีอยู่บ่
หวานนี่ แซ่บเบิ่งโลดนี่
แซ่บ
แซ่บ อ้ายแซ่บ หวานอีหลี
เอามาโลหนึ่งมา
เกี่ยงอัตตปือเอง เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ ให้เรา
ซื้อไปกินก็ได้ เห็นท่านั่งเรางามนะ เลยซื้อซอย
อ้าย
บ่จักดอก
60 บ่
เอาโลหนึ่งบ่
เอาโลหนึ่ง
30 ใส่เบอร์ใกล้บ่จัก
ซื้อไปกิน ซื้อไปกิน หวน โอ้ย เอา 2 โล บ่ได้กินดอก คันว่า
เอาหน่วยใหญ่ๆ ให้เรา
เอามายายทั้งวีน้ำเด้อ
นี่หน่วยงามๆ จังซี่ให้เรา
มา 2 โลซั่น
แซ่บมะเกี้ยงเนี่ยบ่าว
แซ่บอีหลีอ้ายหวาน ใส่เบอร์
ซื้อบักเกี้ยงซอยเอื้อยเรา 2 โล
ขอบใจ
บ่ต้องมัดถุงดอก เอามา ผู้ถ่ากินอยู่ทั้งหมดก็มี ถ่าจกอยู่พุ้น
ขอบใจ
ฮะ เออ สิสั่งให้ดอก
จุก
หนึ่งบ่ ขอบใจได้เด้อ
ดอย
มาอีกละ
เอ้า จก จกบักจ้า ผู้ถ่ากินอยู่พี้เด้ จกเอี้ย อยากสอง จกสอง
เอายายก็ยายมันคุ้มภาคเด้อ ดอกเขาลำเอียงเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดย จกอีหล่าจก จะได้จักหน่วยจกเอา
อีกกสิจก
เอาจก
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ชิมอยู่เด้อ
เหลือบ่น้อ เอา เย้ย จก ปันกันเฮา
ขอบใจเด้อ
หวานหวานบ่าวแซ่บ
จะแม่นเล่าหรู จะแม่นเล่าหรูนี่ จะแม่นเล่าดู จกเย้ยจก
มาบอกจกอ่ะ จก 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 เอาจักหน่วยนี่
แล้วแต่
โอ้ย ข่อยนี่เอาหลายหน่วย มันจะกำมือ บ่ ขอบใจเด้อ บ่หลายดอกสาม ขอบใจ ขอบใจ
หมดพอดี
ขอบใจเด้อ
ผู้จกรุ่นบ่ได้กินดอก
ใจได้
เอา เอาหมดเลย ไป บ่ได้กิน จ้า มันก็บ่ทั่วฟ้าแล้วเนาะ ฝนก็ได้ ส้นนี่ถ่ากินมื้อหลัง
เสียใจได้เด้บัดนี้
ฮะ
เสียใจได้เด้บัดทางนี้
โอ้
ยอมบ่ไปซื้อไม้บ่ยอม
บ่มียอม
ยอมโลด ฝนตกทั่วฟ้าแล้วนี่
เดี๋ยวไปซื้อบักส้มมาให้เรากินกัน ออกจากตลาดบ่ได้ ส้มบ่คู่ เอาไหม เอาไหม 2 โลไป
ทางหมดแล้วเนาะ
โอ้ย บ่ได้กินดอกยังว่า มืด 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 เอ้า มืดกะจก คันบ่ทันได้จก
จก จก ขอบใจเด้อ
จกข่อยแล้ว มื้อแลงก็จั่งไปจกหม่องใหม่ จกล่ะ จก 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 จ้า ปันกัน โอ้ย บ่คู่แล้วเนาะ
ขอบใจเด้อ
จ้า
เอาสองเลยได้บ่
เอา
เอาสองเลยได้บ่
เอานำข่อยอีก ของข่อยก็มีอยู่สองหน่วยนี่ จกเอา
มา มา บนชุดบนสวย
มา
ก็เด้อ ขอเลือกก็เด้อนะเด้อ
เลือกอีก
ขอเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ เนี่ย
ปึ๊ดโธ่
บ่แม่นว่า ขอบคุณ บักเกี้ยงบ่คู่กันออกจากตลาดบ่ได้ว่าซั่น
เฮ็ดจั่งใด
จักหน่วยนี่
แล้วแต่
แล้วแต่
จ้า คันจกคันบ่ม่วนก็จกทั้งพี้ก็ได้
คันว่าจกทั้งพี้ก็ได้ว่าซั่น
มาย่างอีกเด้อมื้ออื่น
ละ จก จกเอาเลย จกเอา
จกเอาลูก จกเอา เพิ่นเอาให้ จกเอา จกเอาหน่วยหนึ่งติลูก จกเอาหน่วยหนึ่ง บ่เอาเบิด
เอาเบิดบ่ เอาเบิดหรือสิจกเอา สิเอาเบิดเลยบัดนี้ โอ้ โอเค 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 เอ้า ปลาก็บ่ได้ซื้อซอย
บ่ได้ซื้อซอย
จก เอา
ขอบใจ ขอบใจ
จกอีหล่าจก
จก
มัด
ให้ข้อยจกนี่ด้วยจังหน่อย
ใจเด้อ
บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อัตตปือ ค่ำพอดี แม่ใหญ่ จก
โอ้ยอะ
เหลือไว้ให้แม่ค้าอันข้างบนเนี่ย
ขอบใจเด้อ
เบิด เบิด เบิด
จ้า
โอ้ ขอบใจเด้อ
จ้า หมดละ แม่ค้าขายน้ำ อ่ะ ให้หมดเลย ปันกัน ขายผู้สาวทั้งมีก่อน ขายปลา กำลังเบิ่งสรินอยู่ สบายดี
ขายปลานิลสบายดี
ได้แล้วบ่ทึน
ไม่ใช่
มันคือเมนูอิหยังล่ะนี่
หมกใบฮุ่ง
หมกหยังก็
หมกใบฮุ่ง
ทางในมันคือ
ซี้นหมู หนังหมู แข้งมะเขือ
บ่ เอามาให้เฮาอันหนึ่ง
หนึ่งสอง
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
บ่แซ่บคืนได้อยู่บ่
ได้
ไข่แน่ เอามา
สองบ่
หมูแท้ๆ
แม่น
บ่ว่าเฮาบ่กินไก่ อันเท่าใด
15
อันแนวใบมันนี่คือใบบักฮุ่ง
แม่น
นัวเรียบร้อย
เอาสองบ่
15 เฮาซิมมันก่อนอันหนึ่ง เจ้าซื้อว่าจั่งใด
ซื้อน้อย
เฮากินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ซื้อน้อย ซี้นหยังบาดนี่
ซี้นสวรรค์
ซี้นสวรรค์ เฮ้อ เป็นจั่งใด อธิบาย
หวาน
หมู
แม่น
งัวหรือ
หมู
เอิ้นว่าซี้นสวรรค์
แม่น
ซี้นสวรรค์ อันนี้เด้ละ
อั่วหวาน
ฮะ
อั่วหวาน
จื่อได้เลยล่ะ
อั่วงัวหรือหมู หมู
มีแต่หมูมัน
มีแต่แนวหวานๆ ตัวนี้
แม่น
อันนี้เด้ อีหยังบาดนี่
ติ้มไข่หมู
เอาหมดเลยไป เอานี่หมดเลย มันสิหมดล่ะ ให้กำลังใจ สาวน้อย อัตตปือ แซ่บแท้หวะ
แซ่บ
บ่แซ่บคืน
คืนโลด มื้ออื่นมาโลด
อีหยังซั่นนี่ล่ะ
ดอกแคหมูคือกัน
สูตรได้อีก อาหารแปลกๆ เด้อครับ บ่เคยกิน
ซีมโลดแซ่บ
จักแนว เอามาเบิ่งกันนะ ดอกแคหมูอีกบ่ หมู มีแต่หมูนี่บ่
แม่น
หนูมีบ่หนู
บ่ หนูบ่มี มีแต่ไข่
พี่ พี่ หนูอยู่พี่
ใช่หนู เอา
10,000 บ่
ดอย จัดมาเบิ่งกันนะ มันสิแซ่บบ่ คันว่าบ่แซ่บ คันว่าบ่แซ่บคืนได้ เอามา ข้าวเหนียวจะบ่มีบ่
บ่มี
บาดนี้งานเข้ามา เฮามาเรื่อยอยู่ เฮาสิบอกว่าเฮาติดหนี้จะไว้
บ่ติดบ่ได้
ติดค้อนได้อยู่ ติดหนี้บ่ได้ เอารอยยิ้ม ใส่ยิ้มอีก โอเคแล้ว โอเคแล้ว ปลาแดกเจ้ากินคักเนาะ
แม่น
โอ้ย โลเท่าไหร่
20,000
20,000 เจ้าเสียงแหบๆ เป็นตาลำม่วน ลำให้ฟังแหน่
ลำบ่เป็น
ลำบ่เป็น
แม่น ฟ้อนเป็นอยู่
ฟ้อน ค่ำมืดแล้ว บ่าวหน้ายังถ่าย ค่ำมืดก็ถ่าย ป๊าด ขนาดมืดปานนี้ หน้าลาวยังแสงสว่างหลายอยู่
โอ้ จะสิกิน
บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับ เมืองอัตตปือ ช่วงนี้ก็เบิดหน้าหนาวแล้วล่ะ หน้าฮ้อนสิไคๆ แหน่ คันใดยามมื้อแลงมีแนวแก้ อุ้ย อีหยังอีกบาดนี่
ลอง
เจ้าชื่อว่าจังได๋ เอาเบียร์ให้กินนี่
ชื่อยุ้ย
ชื่อยุ้ย เพิ่นเอาเบียร์ให้ลอง
ผู้สาวให้กินแล้วอ้ายจะกินเนาะ
ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้ย หมอน่ะกุมกัดอยู่บ่ได้ แม่เพิ่นให้ก็บ่ได้
โชคดีปีใหม่ เจ้าขายหยัง ขายนำเอื้อยแล้วนี่บ่
โดย
โอ้
ติดตาม
ติดตามอยู่
มื้อนั้น
ตำจอก
ตำจอกกับน้องครับ น้องว่าสวัสดีปีใหม่ว่าซั่น สบายดีปีใหม่ว่าซั่น
ปีใหม่เท่มันด่วน
เอาบ่
เราคิดอยากแล้วก็เว้าไปซั่นน่ะ
<laughs> เราให้เบียร์ป๋องหนึ่งว่าซั่น
บ่
บ่กินก็บ่ได้อีก เป็นไข้ก็ต้องกิน
ไข้ ฟกส นี่
กินทอดลูกชิ้นนำบ่
เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า อิหยังน้อบัดนี้พี่น้องข่อย หาบอิหยังน้ออยู่ลงโปงเปง